ทุกคนรู้ไหมคะว่า 49 บาทของเราสามารถเปลี่ยนชีวิตคนกว่าร้อยคนได้ กลางหุบเขาในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ที่ที่มีความพิเศษซ่อนอยู่ คือพวกเขาเหล่านี้แหละค่ะ เหล่าเด็กพิเศษ เด็กพิการที่กำลังรอโอกาสอย่างมีความหวัง ในการพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพชีวิต และหัวใจดวงน้อยๆของพวกเขา โรงเรียนเด็กพิเศษทองผาภูมิ โรงเรียนที่เกิดจากความตั้งใจจากหัวใจของพวกเรา คือโอกาสที่จะทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงๆค่ะ มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมบริจาคเพื่อระดมทุนสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆ และรับของที่ระลึกแทนใจจากมูลนิธิเพจอีจัน ได้ที่ www.ejanshop.com บริจาคแค่ 49 บาท ก็รับยาดมอีจันสาธุไปเลยค่ะ49 บาทของทุกคนจะต่อชีวิตของเด็กอีก 105 คนให้ดีขึ้นได้นะคะ